วันนี้จะพามาดูช่างใหญ่เปลี่ยนบูธ16นิ้วฮาตาลิเหลี่ยมนะคะมันเปลี่ยนง่ายๆนะคะไม่ได้ยากนะคะช่างใหญ่ก็แง่แงงัดงัดออกมาะคะ่ะมาดูกันนะคะอันนี้เปลี่ยนหมดเลยทั้งชุดลูกค้าส่งมาทั้งหัวนะคะเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนบูธผ้าสัก,กรลาดเปลี่ยนแกน เปลี่ยนสีเปลี่ยนครบชุดค่ะเนี่ยค่ะอันนี้แกนใหม่นะคะของเก่ามันไม่มีล็อกของเก่ามันไม่มีล็อกค่ะแล้วก็เปลี่ยนแกนมีล็อกให้อ่อเปลี่ยนแกนมีล็อกให้นะคะก็ใส่ตัวนี้มันแตกมันกรอบหมดเนี่ยค่ะลูกค้าใส่อันเก่ามาเป็นแบบนั้นมันแตกมันกรอบหมดแล้วค่ะก็เลยเปลี่ยนแกนให้ใหม่นะคะมาทําความสะอาดกันมันสกปกก็ทําความสะอาดมัหน่อยนะคะ เช็ดถ,ถููนะคะน,นี่เก่ามันอันนี้ของเก่าที่เขาไม่ได้แช่ไว้ที่เขาไม่ได้แช่น้ำมันไว้นะคะนี่เป็นของเก่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้ช่างใหญ่ก็เอาแช่น้ำมันไว้นะคะแช่น้ำผึ้งเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบนะคะก็จะจกออกมาจบออกมาค่ะแล้วก็มาใส่ เนี่ยค่ะแช่ไว้อย่างงี้มันก็จะอิ่มตัวนะคะบูทก็บูทก,ก็แช่ไว้ค่ะเนะะี่ยค่ะบูทก็แช่ไว้แบบนี้ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะช่างใหญ่ก็ก็ใส่แบบนี้เลยเนะะี่ยค่ะเอาแช่ไว้ถ้าไม่แช่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันก็จะไม่มีน้ํามันอะไรเลยเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เลยแห้งหลืดหนาดนะคะอันนี้ช่างใหญ่เขาก็เอาแช่ไว้แล้วก็ แช่ไว้เป็นเดือนเดือนเลยค่ะแช่ไว้เลยค่ะเพราะมันจะได้อิ่มตัวนะคะ่ะก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะช่ยเดียวก,ก็จะกดใช้ไข่ควงเทสไฟอันเดียวแหละคะ่ะไม่ได้มีอะไรมากมายในการเปลี่ยนบูธนะคะนะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็กดเข้าไปกดเข้าไปให้มันลงนะีคะใช้ ไข่ควงเทสไฟยูยย,ยัดเข้าไปนะคะมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะนี่งัดงัดยูยุเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะสามนาทีหนึ่งข้างสามวินาทีหนึ่งข้างค่ะก็สำเร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะแบบนี้แค่นี้ค่ะก็เสร็จแล้วมันก็แน่นแล้วไขควงเทสไฟอันเดียวค่ะกดให้มันลงร่องแค่นี้ค่ะก็ได้แล้วค่ะหนึ่งข้างนี่ค่ะมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะทุกคนนี่ค่ะเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งข้างเรียบร้อยแล้วก็มาดูอีกข้างนึงนะคะอันนี้ข้างที่สองช่ใหญ่เขาต้ังแงะออกมาเลยไข่ควงเทสไฟเขาตอกเละนอันนี้เขาตอกมาเละหมดแล้วนะคะก็เลยต้องแงะก็เลยต้องแงะออกแบบนี้ค่ะว่าเขาทำมาเละหมดแล้วค่ะ ทั้นใหก็จัดการให้แบบนี้นะคะมนันบูดมันเบี้ยวหมดแล้วค่ะก็มานะคะก็จะมาทำให้มันสวยงามเหมือนเดิมนะคะการเปลี่ยนบูทง่ายง่ายค่ะไม่ได้ยากนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวว่าใส่เข้าไปจะไม่แน่นใส่เข้าไปอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะเนี่ยค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะช่างหญ่มาฝากให้ทุกคนนะคะดูให้มันจบนะคะแล้วก็วิธีการทํามันไม่ใช่เรื่องยากนะคะเนี่ยทุกคนเนี่ยกระดออกมาน,นี่ของเก่ามันนะคะของเก่าเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะมันใช้ไม่ได้แล้วเป็นของเก่าลเลวอันนี้ต,ต้องเช็ดออกด้วยนะคะน้ํามันน้ามันจจละบีน้ามันจจละบีอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นคาบๆอยู่เนี่ยค่ะ เช็ดออกด้วยนะคะจารบีตัวดีทําให้บูธติดจารบีอะค่ะมันทําให้บูธติดนะคะเนี่ยต,ต้องเช็ดออกให้หมดก่อนทําความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะว่าแล้วค่อยมาเอาบูธใหม่ใส่นะคะไม่งั้นมันก็จะติดอีกเหมือนเดิมเนะะี่ยค่ะต้องเช็ดออกให้หมดเลยมันเป็นจารบีค่ะเนี่ยค่ะลูกค้าเอาจารบีใส่มาหรือเปล่าไม่รู้นะก็นแบบนี่มันอยู่กับเฟืองท้ายมันอยู่กับเฟือง เวืองงสาย,สายมันก็จะค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาพอมันแห้งแล้วมันจะแข็งมากนี่คะ่ะมันแห้งแล้วมันก็จะแข็งมากทาั้งๆเขาก็จะเอาเนี่ยคะ่ะแช่ไว้แช่ไว้แบบนี้คะ่ะแช่ไว้แล้วก็มาใส่เนี่เห็นไหมก็จะเป็นอะไรที่ง่ายง่าๆคะ่ะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยเห็นไหม ใส่เข้าไปแบบนี้หรือก็เอาสปริงใส่เข้าไปนะคะเอาสปริงใส่เข้าไปนะคะนะคะง่ายๆนะคะก็กดๆๆเข้าไปกดเข้าไปเลยกดเข้าไปกดเข้าไป ก็ใช้ไข่ควงช่างใหญ่ใช้ไข่ควงเทสไฟอันเดียวนะคะในการเปลี่ยนบูธนะคะนี่ในการเปลี่ยนบูธนะคะ,ะ,คะแค่นี้ก็สําเร็จแล้วนะคะสเสร็จแล้วช่างใหญ่เขาก็กดๆเข้าไปมันก็แน่นนะคะไม่ต้องอถ้าคนไหนไม่มีที่อัดบูธอัดเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆดูช่างใหญ่ให้เสร็จนะคะเนี่ยค่ะคลิปมีอยู่นิดเดียวค่ะ ไว้ดูตอนประกอบนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ดูให้จบนะคะสวัสดีค่ะ